ถ้าดูบ้านเก่าเนี่ยต้องระวังอะไรบ้างนะครับ ก็บอกเลยว่าตัวบ้านเก่าอ่ะมันมีปัญหาหลักๆ เป็นเรื่องของโครงสร้างว่าโครงสร้างที่มันเก่าโคตรๆเนี่ยมันจะทำให้บางครั้งอ่ะสิ่งที่เราอยากต่อเติม ไม่ว่าจะเป็น facade หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคิดเองเออเองไม่ได้ มันจำเป็นต้องมีวิศวะมาช่วยประเมินให้ เอาเป็นบ้านทั่วไปอ่ะถ้ามองด้วยตาแล้วแค่ทาสีปูกระเบื้อง แล้วมันสามารถขายได้เลย เราก็ไม่จำเป็นต้องจ้างวิศวะนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดขนาดนี้ <laughs> ไม่เอาวิศวะมาดูเป็นผมผมก็ไม่กล้าตัดสินใจเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้มีอะไรที่เราต้องรู้บ้างนะครับ เกี่ยวกับบ้านเก่านะครับ ก็อันดับแรกคือเรื่องของโครงสร้างก่อนเลย เข้าไปบ้านเก่าอ่ะ ปกติผมจะดูโครงสร้างก่อนนะครับ ก็คือเอาขนาดเสากับขนาดคานอ่าปกติแล้วมาตรฐานปัจจุบันนะ ปกติยังไงสร้างบ้านเสามันก็ต้อง ยี่สิบ ชั้นเดียวมันก็ ยี่สิบ แล้วเนาะ ปัจจุบันเสา สิบห้า ไม่ค่อยมีใครใช้แล้วเนาะ
ครับ
ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ แต่ว่าเอ่ออย่างบ้านหลังเนี้ยแน่นอนครับเสาเป็น สิบห้า นะครับ นอกจากนั้นคานก็คือแบบหนาแค่ สิบ เซนเท่านั้นเอง มาตรฐานของเสาคือ ยี่สิบคูณยี่สิบ นะครับ ส่วนมาตรฐานของคานที่แบบเห็นแล้วค่อนข้างแน่ใจว่าไปต่อได้เนี่ยก็คือความหนา ยี่สิบ เซนนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบ ค่อนข้างชัวร์ ปัจจุบันคานที่แบบ สามสิบ ยังใช้กันอยู่บ้างไหม
อ่า ไม่ค่อยครับ ส่วนมากจะเป็นคานพวกรับน้ำหนักน้อยถึงจะใช้ขนาดเล็ก
ส่วนใหญ่จะเป็นคานรับน้ำหนักน้อยเนาะคานคอดิน
ใช่
สามสิบ เซนก็ไม่ค่อยใช้
ใช่
ชั้นสอง สามสิบ เซนนี่ก็ไม่ไม่รอด
ทาง ทาง ทางนี้ขึ้นอยู่กับการรับน้ำหนักด้วยว่าแต่ละจุด
ต้อง อ่า
อะไรเงี้ยครับ
ขึ้นอยู่กับปริมาณการรับน้ำหนักว่าเอาเป็นว่าถ้า สี่สิบอะค่อนข้างชัวร์ว่าเอาอยู่นะครับ แต่ สามสิบ นี่มันเสียวมากๆเลย แล้วก็มีเพื่อนเราบางคนเนี่ยไป renovate บ้านเก่าโดยที่ไม่ได้เอาวิศวะเข้าไปดู แล้วประมาณว่าคานชั้นหนึ่งอะใช้ได้ไง แต่คานชั้นสองไม่ได้
อืม
เมื่อไม่ได้ต้องทำอะไร ต้องเสริมเหล็ก เสริมเหล็กค่าใช้จ่ายเป็นไงคุณซุป
ครับ เสริมเหล็กค่อนข้างสูงครับ
ก็
เพราะว่า
อืม
อ่า ไม่ใช่เฉพาะแค่เสริมเหล็กเนาะ เพราะว่าเป็นตัวคอนกรีตที่ใช้ต้องเป็น Non-Sink ครับ คอนกรีตความสูง
ก็คือต้องต้องเอ่อเขาเรียกว่ามันไม่ได้เสริมแค่เหล็กเหล็กบวกคอนกรีต non-sink ซึ่งค่าใช้จ่ายที่คุณซุปประมาณก็คือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการทำใหม่
โอ้โห
งั้น
บวกเป็นงานด้วยความ ความยากเพิ่มเข้าไปด้วยครับ
อ่ามีความยากเรื่องค่าแรงเพิ่มเข้าไปด้วยปกติคานเส้นหนึ่งอ่ะคาน
การ ใช่ ความยากของงาน
สามสิบคูณสี่สิบนะเส้นหนึ่งราคาเฉลี่ยมันอยู่ประมาณเมตรละ หนึ่งพัน บาท แปลว่าถ้าจะเสริมเข้าไปก็ เจ็ดร้อยอ่ะต่อ หนึ่ง เมตรเนี่ยบวกเข้าไปเลย ผมไม่รู้ว่าผมคิดแบบนี้มันคร่าวเกินไปไหมพอได้ไหม
พอได้
พอได้นะ คือคือสูตรที่ผมคิดเนี่ยมันไม่ใช่สูตรสำหรับ บี โอ คิว นะเขาเรียกว่าสูตร Prelim นะครับ Prelim ก็คือการประเมินเบื้องต้น อย่างเวลาเรามาดูบ้านเก่าแบบเนี้ยคือคือเวลาเราทำบ้านมือหนึ่งเราจะออก บี โอ คิว ก่อนค่อยตัดสินใจใช่ไหมแต่ว่าบ้านเก่านี้บางทีเรานั่งทำ บี โอ คิว อ่ะเราตัดสินใจไม่ทันมันต้องมีแบบสูตรที่จะประเมินง่ายๆนะครับมันจะได้ตัดสินใจได้อ่ะนอกจากนั้นมันยังมีอีกเรื่องนึงก็คือว่า <coughs> ถ้าเกิดสมมุติว่าบ้านมันโทรมมากๆเนี่ยบางทีเราคิดอะเราต้องดูราคาที่ดินเปล่าว่าเราซื้อมาแล้วคุ้มไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวถามคุณซุปอีกทีนึงปกติแล้ว เออบ้านหลังหนึ่งอ่ะค่ารื้อถอนเนี่ยรื้อแม่งหมดเลยอ่ะเพื่อเพื่อจะเป็นที่ดินเปล่าแล้วสร้างใหม่อ่ะมันมันใช้มูลค่าประมาณเท่าไหร่
ครับปกติอ่าถ้าคร่าวๆเลยนะครับก็จะเป็นคิวอะครับ
อ่า
คิวคิวบิกละห้าร้อยบาท
เขาคิดเป็นคิว
ขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความยากด้วยนะครับ
อ่าเขาคิดเป็นคิว cubic ละห้าร้อยเวลาเขาคิดเป็นคิวอะตอนแรกถามพี่ซุปว่าเฮ้ยอ่าคำว่าคิวเนี่ยหมายถึงว่าทุบก่อน แล้วไอเศษทั้งหมดเนี่ย เอามารวมกันเป็นคิวป่ะเขาบอกไม่ใช่นะคิดอย่างนี้เลยเนี่ยเอากว้างความกว้างของบ้านเนี่ยเอากว้างคูณยาวคูณสูงเลย คูณเป็นปริมาตรบ้านเนี่ยอย่างบ้านเนี่ยสูงสามเมตรใช่ไหมไม่รวมหลังคาเนี่ยก็คือเนี่ยสามเมตรอ่ะหน้ากว้างประมาณเท่าไหร่แปดเอ่อไม่ใช่แปดแล้วดูทรงน่าจะสิบ เอ่อสูงสามใช่ไหมกว้างแปดลึกสิบก็คือแปดสิบตารางเมตรสูงสามเนี่ยก็คือ ก็คือสองร้อยสี่สิบคิวคิดอย่างนี้ถูกไหม
ครับใช่
นั่นอ่ะเอาคูณห้าร้อยไปเลยนี่คือค่ารื้อถอนง่ายๆนะครับที่สามารถที่จะคำนวณเองได้ซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นต้นทุนก่อนที่จะทำให้มันกลายเป็นที่ดินเปล่าพร้อมสร้างซึ่งอันนี้จำเป็นที่จะต้องเอ่อ
อืม
<laughs> ก็ต้องรวมเข้าไปด้วยมันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยได้สิ่งปลูกสร้างฟรีหรือทิ้งนิดหน่อยไม่เป็นไรเป็นมันมีค่ารื้อถอนของมันอยู่นะครับทีนี้สมมุติว่า สมมุติว่า เราไม่ถึงกับต้องรื้อทิ้งอ่ะเอานี่เอาทุกกรณีเลยนะสมมุติว่าเราดูทรงแล้วอ่ะด้านบนเราอยากเปลี่ยนให้หมดเลยแต่เราดูแล้วเสากับคานมันยังใช้ได้ นะครับมูลค่ามันจะเหลือสักเท่าไหร่ปัจจุบันนะปัจจุบันปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยค่าก่อสร้างบ้านชั้นเดียวชั้นเดียวนะต่อตารางเมตรมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท นะครับ เอ่อเนื่องจากผมทำบ้านมือหนึ่งมาก่อนนะครับแล้วเอ่ออันนี้คือข้อมูลที่ผมทำมาจนพอรู้แล้วว่ามูลค่าบ้านอ่ะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันอยู่ใต้ดินเท่ากับว่าสมมุติว่ารื้อทิ้งหมดเลยแต่เสากับคานมันยังใช้ได้เนี่ย มันจะเหลือมูลค่าประมาณสี่ สี่พัน สี่พันห้า อยู่ใต้ดินแปลว่าถ้าคุณจะทำขึ้นมาก็เสริมขึ้นมาอีกตารางเมตรละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยคิดง่ายๆแบบนี้เราจะทำบ้านกี่ตารางเมตรร้อยตารางเมตรใช่ไหมก็เอ่อก็คือบวกอีกล้านหนึ่งก็จะได้บ้านชั้นเดียวสวยๆขึ้นมาโดยที่รากฐานยังเดิมนะ แต่ถ้าเกิดจะรื้อทิ้งทั้งหมดแล้วสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมาก็อย่าลืมลืมเอ่อรวมพวกค่ารื้อไปด้วยอันนี้น่าจะแทบจะทุกกรณีและของของการประเมินบ้านชั้นเดียวแบบ prelim มีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมสองคนมีไหม
มีไหมฮะ
ไม่มีอ่ะแล้วก็อันปัจจุบันนี้เติมให้อีกอย่างหนึ่งก็จะมีพวกรั้ว รั้วพวกนี้นะครับก็ก็สังเกตว่ามันใช้การไม่ได้แล้วอ่ะก็ เอ่อ ถ้าจะทุบเฉพาะรั้วนะแบบเอาเสานี้ไว้นะถ้าเอาไอ้เสานี้ไว้นะแล้วทำรั้วพวกนี้เพิ่มอ่ะก็เนี่ยเจ็ดร้อยต่อหนึ่งเมตรโดยประมาณ
เจ็ดร้อย
นะครับความยาวหนึ่งเมตรก็เจ็ดร้อยถ้ารอบบ้านก็ทำใหม่ก็ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดต้องทำคานใหม่ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะเจ็ดร้อยก็จะเอาไม่อยู่ตกเมตรหนึ่งอะถ้าต้องทำทั้งเสาทั้งคานใหม่อะเมตรหนึ่งตก สองพันห้าร้อย นะครับอันนี้คิดเร็วๆ ประตูรั้วล่ะ จริงๆประตูรั้วส่วนใหญ่เป็นผมผมจะเอาเหล็กเก่ามารีไซเคิลนะ แต่ว่าถ้าเกิดมันรีไซเคิลไม่ได้นะครับทำใหม่เป็นแบบเอารั้วเหล็กกล่องง่ายๆเลยเนี่ย เมตรหนึ่งก็ตกประมาณ หกพัน ก็นับไปดิจะเอากี่เมตรหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรสี่เมตรรั้วสี่เมตรใช่ไหม หก สี่ ยี่สิบสี่ สองหมื่นสี่ต้องมา อะไรแบบนี้ น่าจะพอแล้วไหมสำหรับประเมินบ้านเก่าแบบเร็วๆกำแพงไหน
ในบ้านเหรอคะกำแพงอะไรเงี้ยก่อ ก่อฉาบราคาเท่ากับตัวนี้ค่ะ
อ๋อ ก่อฉาบใช่ไหมอ่ะมันจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีของการที่ว่าเราเนี่ยดูว่าบ้านหลังเดิมมันยังใช้ได้ ทีนี้เราอยากเปลี่ยนแปลนห้อง เช่นเดิมมันมันเป็นโถงโล่งๆเนี่ยเราอยากจะกั้นห้องเนี่ยอยู่ๆกั้นเลยได้ไหม ไม่ได้นะ เพราะว่า <coughs> นึกถึงแบบเรายกอิฐอ่ะ อิฐก้อนหนึ่งโคตรหนักเลยนะ ถูกไหมแล้วก็คือเราจะต่อเติมตรงไหนอ่ะ ข้างใต้ขออนุญาตใช้เท้านะครับ มันต้องมีคานมารับ
อืม
ต้องมีคานมารับ ความยาวคานหนึ่งเมตรก็คือ เอ่อ ปกติก็ประมาณพันหนึ่งอันนี้คือคานแบบคอนกรีตเสริมเหล็กนะ ถ้าคานเหล็กแบบไอบีมเลยพันห้าได้ไหม
ได้ครับ
พันห้าเลยนะ ถ้าเป็นเหล็กแบบเหล็กเลยพันห้านะ แต่ถ้าเป็นคานคอนกรีตเสริมเหล็กก็ตกประมาณพันหนึ่งนะครับ ที่ต้องเสริมเข้าไปเอาเพื่อเอาไว้รองรับน้ำหนักไอ้ผนังเนี่ย นะครับ ก็ ค่อยๆคิดค่อยๆคำนวณเอาละกัน ทีนี้ ปกติราคาตารางเมตรในการ ก่อฉาบเนี่ยมันตกอยู่ที่ประมาณตารางเมตรละหกแปดร้อยแบบก่อฉาบสองด้านนะ นะครับ ก็คูณเข้าไปก็แล้วกันนะครับอย่างสูงสามเมตรก็แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ สองพันสี่ร้อยตอนต่อหนึ่งเมตร นั้นก็เป็นค่าผนังที่คุณจำเป็นต้องจ่ายนะครับ เพื่อให้งานมันจบแล้วมันเกิดห้องหนึ่งห้องขึ้นมานะครับ ก็เอาอะไรอีกไหม ละเอียดมากนะ
ครบแล้วนะ
ค่ะละเอียดนะคะ
อ่ะเพิ่มเติม
recap เอา
กระจก
อ่า
เอ่อปกติการรีโนเวทบ้านใหม่ๆอ่ะเขาจะเปลี่ยนพวกเนี่ยเห็นไหมกระจกเนี่ยบานเกล็ด
อลูมิเนียมอืม
ปกติเขาจะเปลี่ยนเป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับค่าใช้จ่ายในการตัด นะฮะสั่งตัดกระจกอลูมิเนียมเกรดกลางๆนะไม่ไม่ใช่เกรดงานยูโรก็จะตกประมาณตารางเมตรละ สามพัน บาทแต่ทำไมซื้อโฮมโปรมันถูกจังวะ ซื้อโฮมโปรมันถูกกว่านี้เยอะเลยนะ
อ่ามัน มันเป็นผลิตนะครับมัน
ถ้าเป็นผลิตแบบ ไซส์ไซส์ที่ไซส์โฮมโปรจะถูกเนาะถูกกว่านี้แบบเยอะมากเลยอ่ะแต่ว่าทำไมเขายังสั่งตัดกันอยู่ก็
ใช่ ครับ
<laughs> มันขนาดมันไม่ค่อยเป๊ะไงขนาดมันไม่ค่อยเป๊ะนะครับก็สั่งตัดประมาณตารางเมตรละ สามพัน แต่ว่าปกติเวลาผมคิดหน้างานผมอาจจะไม่ได้วัดกว้างคูณยาวก็มองเข้าไปเลยเนี่ยเข้าใจไหมว่า หน้าต่างกี่บานปกติอ่ะผมตีเร็วๆนะไอ้บานเนี้ยบานละ สามพัน นะครับก็นับไปเลยสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้าเห็นเร็วๆตีเร็วๆเนี้ยนับแค่บานหน้าต่างเนี้ยได้ละ เก้าพัน ต้องมีถ้าสั่งตัดเปลี่ยนกรอบนี้นะ แล้วก็คือถ้าเกิด หน้าต่างเนี่ยอ่ะมาดูตรงนี้ ถ้าเปลี่ยนเป็นประตูเนี่ยไอ้หน้าต่างแบบเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดมันถึงพื้นเนี่ย นะฮะคิดเร็วๆก็คือ สี่พัน อย่างสมมุติว่าจะเปลี่ยนประตูกระจกสามตอนตรงนั้นเนี่ยให้มันเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเนี่ยก็คิดไปสี่ หนึ่ง สี่ สอง แปด สี่ สามสิบสอง หมื่นสองต้องมีไอ้หมื่นสองนี่ไม่ถึงหลังคานะถ้าถึงหลังคาต้องบวกเข้าไปอีก อะไรแบบนี้ก็จะทำให้เราตีราคาเร็วๆได้หลายคนเข้ามาบอกอู้เนี่ยอยากเปลี่ยนกระจกทั้งหมดให้เป็นอลูมิเนียมหมดเลยคิดดีๆนะมันแพงอยู่ <laughs> คิดดีอ่ะอยากรู้อะไรอีกไหม หลังเคิงหลังคาต้องไหม
ต้องเลย
หลังคาหลังคานี่ปกติถ้าเกิดเมทัลชีทเนี่ยเอ่อหลังคาโรงรถแล้วกันอันนี้เอาเอาให้ทุกหมวดงานเลยหลังคาโรงรถนะครับตราคาตอนนี้ป้าไม่รู้ประมาณเท่าไหร่นะแต่ว่าที่ผมเคยทำตกตารางเมตรละพันห้า
ครับใช่เป็น
หลังคาเมทัลชีทนะหลังคาเหล็กกล่องเมทัลชีทเนี่ยเอ่อตกตารางเมตรละพันห้ารวมเสารวมอะไรแล้วนะครับแต่ว่าไม่รวมพื้น
ใช่
หลังนี้ละค่ะ
ไม่รวมพื้นนะถ้าพื้นยังไม่เทก็ต้องมีอีกตารางเมตรละห้าร้อยขั้นต่ำ เทลีนสิบเซนเพื่อให้เกิดให้เกิดพื้นคอนกรีตที่รถจะไปจอด ปูกระเบื้องบวกไปอีกตารางเมตรละห้าร้อยบวกเข้าไปเลยโอ้วันนี้หมวดงานโคตรละเอียดเลยละเอียดมาก
ครบ
อ่ะทีนี้ อันเนี้ยผมตอบเองไม่ได้แต่วิศวกรมาถามเรื่องนี้ล่ะเปลี่ยนหลังคาทั้งหมดเนี่ย มันมีหลายแบบเนาะ
ครับใช่
ผมขอเริ่มจากเปลี่ยนหลังคาทั้งหมดให้เป็นเมทัลชีต เอาเมทัลชีตเลยอันนี้อย่างถูกสุดเลยประมาณเท่าไหร่พอกะกะได้ไหม
จำ rate ไม่ได้
จำ rate ไม่ได้ใช่ไหม เอ่อ ผมจำได้ว่าของรวมแรงเนี่ย มันไม่ต่ำกว่าตารางเมตรละห้าร้อยบาทเท่าที่จำได้นะ เท่าที่จำได้สำหรับเมทัลชีตนะเมทัลชีตเฉยๆนะครับเอ่อแต่ว่าโครง truss เนี่ยผมไม่มีราคาเหมือนกันจำจำ rate ไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ก็ก็จะแพงขึ้นไปอีก นะครับโครง truss หมายถึงเขาเรียกว่าอะไรวะ
เหล็ก
ภาษาไทยเหล็ก คือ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 เอาเป็นว่าถ้าไม่ใช่เมทัลชีตอะถ้าจะเป็นไอ้กระเบื้อง ซี แพ็ค ซี แพ็ค อ่าลอนหรือ ซี แพ็ค เรียบก็แล้วแต่นะครับมันมันก็จะบวกขึ้นอีกเดี๋ยวไปหา rate ให้นะวันนี้นึกไม่ออก
โครงหลังคาต้องเจาะลงไปลงเข็มด้วยไหมคะลงลงเข้าไปลึกไหมคะ
หลังคาไหน ไม่ไม่ไม่หลังถ้าหลังคาบ้านแบบนั้นน่ะหลังคาบ้านแบบนั้นมันก็ต่อขึ้นไปจากข้างบนเขาเรียกอะไรนะหัวเสาอ่ะ
หมายถึงโครงเหล็ก
มันต้องมีอะไร เขาเรียกอะไรนะ
อาเส
อาเสใช่ไหมเออมันก็ต่อขึ้นไป
ใช่
อ๋อยืดจากตัวบ้านออกมาเลย
จากอาเส ใช่ไม่ไม่ไม่แยกนะหลังคาบ้านกับหลังคาโรงรถไม่เหมือนกันนะหลังคาโรงรถก็คือต้องมีโครงสร้าง
อืม
อ่า
ลงดินแต่ว่าหลังคาบนนู้นน่ะมันก็คือต่อขึ้นไปจาก
แยกเลย
จากเสา
เสาบ้าน
อืม
เสามันจะเสาก่อนแล้วมันจะมีหัวเสาหัวเสาเสร็จปุ๊บมันจะมีอาเสกับอะไรอีกก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้
จันจันทันใช่
อาเสจันทันอกไก่กว่ามันจะเป็นโครงขึ้นมาแล้วก็ ปู
แล้วลงรถนี่เรายึดเอาเหล็กออกมาจากตัวบ้านยึดได้ไหมคะ
วัสดุ โอ้คำถามนี้ดี
ควรไหมคะ
คำถามนี้โคตรดีเลยต้องให้วิศวะช่วยตอบดีกว่า หลังคาโรงรถต่อออกมาจากตัวบ้านเนี่ยมันควรใช้โครงสร้างเดียวกับตัวบ้านไหม
อ่าไม่ควรครับ
ไม่ควรนะ
ใช่ครับ
ตามหลักแล้วมันไม่ควรเพราะว่า เขาเรียกว่าอัตราการทรุดตัว มันจะไม่เท่ากัน เข็มอะให้ developer ดีแค่ไหนแม่งก็ลงเฉพาะตัวบ้าน
อืม
ตรงเนี้ยเขาไม่ลงเข็มกัน
อืม
หรือถึงลงมันก็เป็นการเป็นเข็มแบบ อันนู้นมันข้างในบ้านมันเข็ม สิบแปด เมตรไง คือลึกลงไปจากจากพื้นดินเนี่ย สิบแปด เมตรเลยนะ แต่ตรงเนี้ยเต็มที่เท่าไหร่ หก เมตร
ใช่ครับ
ผมว่า หก เมตรเต็มที่ พออัตราการทรุดตัวไม่เท่ากันเนี่ย อย่างไอเนี่ยวางบนเสาที่ลึกแค่ หก เมตรถูกไหม แต่ว่าตรงนั้นมัน สิบแปด เมตรเนี่ย ระยะยาวมันมีโอกาสที่มันจะดึงกันแล้วทำให้โครงสร้างตรงนู้นเสียหาย ก็เลยไม่แนะนำ แต่มันก็ไม่ได้เกิดกันบ่อยๆเนาะ แต่ไอ้เกิดทีปัญหามันค่อนข้างแรง ถ้าเป็นไปได้ก็คือก็คือเสริมขึ้นมาใหม่ดีกว่า ไอ้ไอ้หลังบ้านก็เหมือนกับไอ้ต่อเติมหลังบ้านก็เป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกัน มันชอบลงเข็มกันแบบ ลงไม่ถึงอ่ะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ทำให้เกิดการทรุดร้าวนะครับ เฮ้ย ปกติผมอยากถามหน่อย สมมุติว่าเราลงเข็มที่ระดับเดียวกันอย่างแท้จริงอ่ะ
ครับ
มันจะทรุดไหมหลังบ้านถ้าเราต่อเติม
เอ่อระยะเวลาที่มันต่างกันก็อาจจะทำให้ทรุดได้ด้วย
แปลว่าต่อให้ระดับเดียวกันแต่เวลาต่างกัน
แต่ ใช่ครับมันลงมันทรุดไปแล้วอีกอันหนึงเพิ่งมาก็ก็มีการทรุดต่างกันได้พอทรุดต่างปุ๊บพวกรอยเกิดรอยแยกอะไรเงี้ยก็มีการรั่วซึม
อ่า อ๋อ ก็เป็นไปได้ใช่ไหม
ก็เลยไม่นิยม
ก็เลยไม่นิยม อืม ตามนั้น ครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะต่อเติมดีที่สุดก็คือโครงสร้างทั้งหมดเป็นโครงสร้างใหม่ แนะนำแบบ
อืม
ใช่
ครับ แต่เอาจริงชีวิตจริงก็ประยุกต์ประยุกต์เอาตามนั้น นะครับ มีอะไรแนะนำอีกไหมครับ ผมว่าก็บ้านหลังหนึ่งหลังนี้จะหมดละ
แต่ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องเรื่องโครงสร้างควรต้องให้เข้ามา
ครบแล้วนะ
recheck ด้วยวิศวกร
อ่ะ
ครับ
โครงสร้างย้ำอีกทีนะครับ เอาวิศวกรเข้ามา recheck เว้นเสียแต่บ้านนั้นคุณเห็นแล้ว ชัดเจนเลยว่าแค่ทาสีเปลี่ยนฝ้าปูกระเบื้อง จบขายได้ อันนั้นก็ไม่จำเป็นแต่ว่า ประมาณนี้หรือภาพประมาณนี้จำไว้เลย อย่าคิดเอง <laughs> อย่าคิดเองไม่ควรไม่ควรนะครับ โอเค ประมาณนี้ ขอบคุณครั
อ่า
บ